เป็นไร เพราะมันเป็นอาการหนึ่งของโควิดที่ไม่ life threatening หรือว่าไม่อันตราย ฉะนั้นถ้ามันหายเดี๋ยวมันก็จะได้เองลดกลิ่นไม่ต้องกลัว ถึงแม้คุณจะได้เตียงใน hospital ใน hospital ในโรงพยาบาลสนาม คุณก็จะถูก control อาการแค่ สาม อย่างนี้เขาเรียกว่า supportive ถ้าคุณทำเองได้ที่บ้านไม่มีประเด็นที่คุณจะต้องไปควานหาเตียง เตียงจะมีไว้สำหรับคนที่ ox sat ต่ำกว่า เก้าสิบ ต้องให้ออกซิเจน ใด ๆ เท่านั้น แต่ถ้าเริ่มมีอาการลงปอด เช่น ออกซิเจนต่ำกว่า เก้าสิบ เดินไป สิบห้าก้าวหายใจไม่ได้ เบลอพูดจาไม่รู้เรื่อง หมดสติ พวกนี้ contact directly ด่วนๆ มาที่เพจแล้วต้องรอด หรือ ไอ จี ของหมอ ถ้าขอเตียง ขอรูปของ test และรูปหนีบออกซิเจนต่ำกว่า เก้าสิบ มาด้วย ไม่งั้นหมอดำเนินการต่อไม่ได้ เพราะหมอไม่สามารถจ่ายใด ๆ ได้จากมือ ถ้าไม่มีข้อมูลตรงนี้นะคะ การทำ Home Isolation จะมีหมอดูแลคุณเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน และโทรกันมาได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ไม่ใช่หมอคนเดียว กลุ่มหมอไม่ต้องห่วงนะคะ เนื่องจากฟาวิพิราเวียเป็นยากิน ถ้าสมมุติว่าอาการมันหนัก คุณจะได้รับการฉีดสเตียรอยด์คือเด็กซ่าเมทาโซน การฉีดอันเนี้ยเด็กซ่าไม่ต้องห่วง เมืองไทยมีประมาณหลายล้านแอมป์ไม่ต้องกลัว ไม่ใช่ยาขาดแคลนนะคะ ถ้าคุณแดงแจ๋ๆ คุณก็จะได้เรมดิซิเวีย ซึ่งเป็นฟาวิพิราเวียแบบฉีดที่ ไอ ซี ยู เท่านั้น ถึงแม้คุณจะได้โรงพยาบาลสนาม เขาก็ไม่ฉีด โอเค ดังนั้นสิ่งที่คุณจะสามารถทำได้ ซึ่งมันก็ทำในโรงพยาบาลเหมือนกัน เกือบจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์คุณทำได้ที่บ้าน ถ้าคุณเข้าระบบเราจะสามารถมอนิเตอร์ และถ้าคุณถึงจุดที่ต้องได้ยา เราจะส่งยาไปถึงหน้าบ้านท่านเลยซาวโอเคไหมปลอดภัยกว่าไหมสบายใจยัง โอเคนะ ไม่จำเป็นต้องหาเตียง และไม่จำเป็น